สวัสดีลูกหลอย
สวัสดีครับคุณแม่สุภาพครับ
<laughs> ไม่หยัง ไม่เอาหยังมาให้แม่เนาะเนาะ
วันนี้ครัวแม่สุภาพสั่งเห็ดละโงกครับ
ครัวลำเพลิน
ครัวแม่แม่สุภาพครัวลำเพลินนะครับ
แม่เห็นแต่ในคลิปไหม
แม่เบิ่งคลิปผมอยู่ดิ
เบิ่งเห็นแต่คลิปร้อยนั่นล่ะตอนผู้เฒ่าล่างแล้วก็ตอนนั้นนี่ล่ะตอนนั้นเอาใส่ถังมานี่ล่ะว่าสิมาบ้านแพงนั่น
เฮ้ย ครับ ครับครับ ครับ
เบิ่งคลิปอยู่
จ้างผู้เฒ่าล่างผู้ละร้อย
แม่ก็ยังอันตอบอันอันกลับไปอยู่นั่นเด้เขียนเขียนกลับไป
เห็นอยู่ผมพิมพ์กลับมาแล้ว
เออ
ผมทักหาตั้งติด
เออ
สงสัยบ่ได้เป็นหมู่กันมันก็เลยโทรบ่ติด
ติ
ครับ
แม่ก็เขียนกลับไปอยู่นั่นเขียนตอบกลับตอบกลับอยู่นั่นเด้บอกว่าเอามาให้แม่สักห้าโลนะก็ยังบอกอยู่นั่นเด้
บ่ <laughs> ได้ได้อ่านอยู่ ครับผม ก็เลยได้ตัวลวกแล้วตัวล่างแล้วอีแม่เราว่ามันจังบ่ได้ขูด
เออ นี่ล่ะ อันบ่ทันล้างน่ะมันมื้อนี้ล้างบ่ได้แม่เมีย
เบิดขึ้นสอดแจ้งแล้วเจ้ากันล่างตัวนั้น
อืม โอ้ยบ่มีผู้ล้างซอยข้อยก็วินเท่านั้นแหล้ว
เฮ็ดละโงกมาให้แม่สี่โลเบิ่งดูครับ
นี่ล่ะ
อีแม่สุภาพพี่น้องเอ้ยอัน สนับสนุนลูกเต้าเบิ่งพี่น้องเบิ่งไป เฮ็ดสี่โลอีแม่เราให้เงินมาพี่น้องครับ
อ๋อจัดหนักเนาะจัดหนักจัดเต็มเนาะ
ผมเห็นตะกี้อันอันคุณแม่นกน้อยเราไปซื้อรถหรือซื้อหยังตะกี้น่ะเราเอาใส่กระคุถังไปเหรียญนั่น มาได้มาเห็นแม่สุภาพอีกพี่น้องครับเห็นสดๆกับตาเลยพี่น้องโอ้ยสมจะเป็นเซียวกันกับแม่ในนกเนาะ
<laughs> เออ
โอ้ยสะสมเงินเหรียญนี่หลีว่ะ
เงิดเยอะ
นี่ครับอีแม่สุภาพ
มันก็มีคุณค่าเบิดนั่นล่ะ
เพิ่นให้เป็นขวัญกำลังใจครับพี่น้อง
อืม
นะครับเพิ่นให้เป็นขวัญกำลังใจนะครับหาถุงถุงละสองร้อยกับพันหนึ่งผมได้นี่ขอบพระคุณคุณแม่ครับนะครับ
<laughs> เอ อเอาเอา
เอาเอ็ดมาให้มันก็เลยเป็นขวัญกำลังใจ
ตั้งใจตั้งใจเอามาให้กินคักๆแล้วว่าติ
จ้า
ขอบคุณลูกเต้าขอบคุณลูกลอยนี่ล่ะ
ครับ
เพราะว่าแนวมักแนวมักคือเป็นเห็ดละโงกคุณแม่มัก
ครับ ครับ
อันมักที่สองนั่นก็คือเห็ดตะไคร้
อืม
มื้อว่างสองสามมื้อว่างหันแม่ก็ซื้อ
ครับ
อยู่ช่องฟรีซก็เหลือ
ครับ
อันนี้เฮาซื้อไว้นี่ย้อนหยัง อ่าใส่ฟรีซไว้
ครับ
บัดนี้กินยังปีกับก็ได้คือเก่า
แม่นแม่นแม่น
อยากยามมันบ่มีเนาะ
เฮาฟิตไว้นี่เป็นเดือนก็ได้บ่เป็นหยัง
โอ้ยเป็นเดือนยังเป็นปีก็ได้
เออเป็นปีบ่น่ะเห็นบ่
เป็นปีก็บ่เน่าเพราะว่าเวลามันเบิดยามมันเฮาก็เอามากินมาเฮ็ดกินอยากยามใดก็เฮ็ดกินเนี่ย
ครับ ครับ คือว่าเมื่อวานเมื่อก่อนเห็นในคลิปพากันเฮ็ดสนั่นอยู่ล่างสนั่นอยู่
เออนั่นล่ะล้างสนั่นมัน
โลเท่าใดเอามาเฮ็ดละโงก
อันโลสิบขีด
โอ้ แต่หาถุงแต่หาถุงสั่น ราคาราคาโลเท่าใดเอามา
<laughs> ราคาราคาข้อยซื้อโลละห้าร้อย
โลละห้าร้อย
เออ
บาทเดียวมาล่างเอง
มาล้างเอง
เอามาขูดเอง
ขูดเอง
เบิดไปแล้วเครื่องโล
เออ
นั่นเห็นบอกขี้ดินกี่ดอน
จนแบบปาดว่าสั่น
บาทเดียวเพื่อสิเฮ็ดได้จังสีแล้ว
เออ
เบิดมือเท่าคำ
เออบัดนี้มาลวกเอง
นั่นแล้ว
เฮ็ดเองล้างเองลวกเองกินเอง
ครับ โลละห้าร้อย
<laughs> โลละห้าร้อย
อันนี้โลละสองร้อยห้าสิบบ่ได้เฮ็ดหยังจักแนว
เออเขาเจ้าลวกมาให้เลยสบายสบายอืม
นี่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 ผู้เฒ่าบ้านผมเฮ็ดจ้าง
ข่อยจะได้เป็นบ้าซื้อเห็ดบุซื้อสามมื้อสี่มื้อดอก
นั่นแล้ว
มีอีกก็สิเอาอีกเด้ ว่าแต่ว่าให้มันเป็นเห็ดเห็ดละโงกเหลืองเด้อ
<laughs> เออ
คันสมมุติว่าใหม่ๆงามๆนี่
สมมติว่าแม่จะได้เห็ดละโงกเหลืองบอกลูกเดี๋ยวลูกสิคัดออก
อืม เออ
เอาเฉพาะดอกเหลืองแล้วก็มาขูด
เออ นั่นล่ะเอามาโลดงวดรุ่นแม่เอาคือเก่า
เอามาขูดมาล้างแล้วก็ต้มแบบนี้เหมือนกัน
เอ อ ๆ ๆ
เนาะ
แต่ว่าอย่าไปเอาผสมกันอันขาวแม่ไม่ชอบ
เอาเหลืองล้วน
เอาเหลืองล้วนๆแล้วก็ตุ่มๆดอกดอกตุ่มๆ
เพราะฉะนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วผมกลับเมื่อนี่คันมีเห็ดละโงกผมสิซื้อมาแล้วผมสิมาสะออกคัดแต่ดอกเหลืองมาไว้
อืม เออ เออ
เนาะเอาดอกเหลืองมาเพื่อให้คุณแม่
ๆ ๆๆเอาดอกพอบรร พอตุ่มๆอย่าเอาบานเด้อเอาบานมันล้างมันมุ่น
โอเคครับ ได้ได้ได้ครับได้ได้
เราเอาพอตุ่มๆนี่พอผงะนี่มันจั่งแกงแซ่บ
ครับครับ บอกไงคือสิคัดแต่ดอกเหลืองให้
อืม พองามๆหั้นน่ะ
อืมอืมได้ครับแม่ได้ครับเดี๋ยวผม
เออนั่นล่ะๆเอาคือเก่า
เดี๋ยวผมจัดการให้กลับ
เอาคือเก่า
กลับไปนี่ถ้ามีเห็ดละโงกอีกนะ
โอเคๆ
ถ้ามันยังมีมาอีกนะถ้ามันไม่มีก็
ถ้ามีก็เอามาให้แม่เลย
ครับผม
อืม ได้เท่าไรก็เอา
เห็ดปวกมักบ่เห็ดปวก
บ่ ๆ เห็ดปวกบ่สันทัดปานใดเห็ดปวก
อืมเห็ดปวกบ่มักเพราะว่ามันบ่มีบ่ทันมีตอนนี้
เออ <laughs> คันเห็ดระโงกนี่โอเค มักหลาย มักแต่ใด
ครับ
แพงกว่าซี้นก็ ก็มักพี่น้อง โลละห้าร้อยหกร้อยก็ซื้อคือเก่า
เอาใส่ถังน้ำแข็งมานี่ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณยี่สิบโล
เดี๋ยวนี้
เห็ดไข่เหลืออยู่ประมาณสี่โล
อัน อันนี้ติ
แม่นครับ
โอ้ เห็ดระโงกผสมเนี่ย
แม่นครับเห็ดละโงกนี่เห็ดละโงกร่วมนี่แต่ว่ามันสิมีแต่ดอกตูมกับไข่มัน
เออ เออนั่นล่ะมันแกงแซ่บแกงหวาน
ส่วนมาก ครับพอดอกบานผู้เฒ่าผู้เพิ่นมาล้างเพิ่นสิเก็บไปปิ้ง
อืม ผู้ลางคนก็สิว่าข้อย โอ๊ย แม่ใหญ่นี่เป็นบ้าซื้อเห็ดเหมาเห็ดเนาะ แต่ละมื้อผู้ใดมาก็ซื้อเบิด เอาแนวมักเนาะ
แนวมาผู้เฒ่า
คือจั่งผู้เฒ่า คือจั่งหมู่เจ้ามักซอยจุ๊หั้นล่ะ
แม่นครับคือจังหมู่ผมปามนาดเนี่ยมาช่วยจู้นี่ก็จู้อย่างเดียว
เออๆโลละเท่าใดก็ซื้อ
ครับ
เออ นั่นล่ะ
อันนี้คือกัน
อืม
ผู้เฒ่าเพิ่นมัก
อันนี้ อันนี้คุณแม่ก็มักมาแต่ใด เกิดมาก็มักโลดนี่ พ่อแม่เพิ่นพากิน ว่ามันแกงแซ่บ มันรวยหลายรวยหลายดี มันมันบ่ได้ยำ
ครับ
<laughs> เหนียวๆ
มันหลุดมันหลุดเลยก็ได้
เออ มันบ่ได้ยำเหนียวๆเดะ
บ่ค่าเขียวเด้
เออ มันยำง่ายนี่แม่เลย
เฮ็ดเพาะหนึ่งไม่ใช่ภาพเราก็มัก
แม่น
เฮ็ดเพาะหนึ่งเฮ็ด
เหลืออยู่หั้น มื้อนั้นก็ซื้อไว้ เหลือ เหลืออยู่หั้นสองถุง
เฮ็ดเพาะ
เออ
โลเท่าไหร่
อันแต่เก่านั่นโลละสามร้อยบัดนี้ตอนนี้มามัน
ครับครับ
มันก็โลละสองร้อยห้าสิบ โลละสองร้อย
อืม มันขึ้นมันขึ้นหรือมันลงเนี่ย
บ่บ่แล้วแต่ เดี๋ยวนี้มันสิเบิดยามแล้ว
มันสิแก่ได้ไหมเห็ดเพาะหนังแก่
เออมันแก่มันแก่
แต่ว่าเพิ่งมานี่ผมเห็นนี่เป็นเห็ดเพาะฝ้าย
เห็ดเผาะฝ้ายมันบ่แซ่บ
แต่ว่ามันถูก
เออถูกถูกอยู่แต่ว่ามันบ่แซ่บคือเห็ดเผาะหนังเดะ
โลละร้อยยี่สิบ อ่อนทุกดอกบัดในเรื่องของเรื่อง
เออ มันบ่แซ่บคือเห็ดเผาะหนัง
แม่นมันสิเป็นแข็งๆมันสิเป็นแง่ๆคือจังข้าวหล่างบ่หลอนมันหลอนมาได้กันแง่คือเอาเห็ดเพาะฝ้าย
เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะมันบ่ อืม แม่นๆๆๆ อันขาวดอกขาวๆ
เมื่อคืนนี่หนึ่งกินแซ่บอยู่เห็ดเพาะฝ้ายแซ่บหนึ่งกินกับแม่บ่ได้แกงได้หนึ่งจำเจียวบักนาว
อั่น อ๋อ อืม
จำเจียวปลาแดกกับบักนาวแซ่บ
อืม
นั่นคือเห็ดเพาะฝ้าย
เดี๋ยวนี้คือถือโอกาสว่ามาไลฟ์สดนำเขาแม่นบ่มื้อนี้
แม่นครับมื้ออื่นมื้ออื่นเพิ่นสิไล่
มื้ออื่น เป็นไลฟ์
มื้ออื่นเพิ่นสินัดประชุมกันก่อนจังสิได้
ไลฟ์สดงานอิหยังล่ะ
เอ่อเป็นอ่าสมทบทุนเฮ็ดโรงซ้อม
อ๋อ
ครับผู้ใหญ่บ้านเพิ่น
เออๆ ๆ
อันว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เฮานี่ล่ะคือว่าเป็นคอนเสิร์ต
เออก็ดีเบิดล่ะโอ๊ย ขอบคุณแฟนคลับ เอฟซีเพิ่นก็จะเป็นดีให้เนาะ
ครับผม สาธุครับ
เพิ่นก็ช่วยเรามาดีให้
ครับคอนเสิร์ต ร่วมร่วมทุน
ร่วมพลัง
สร้าง เอ่อร่วมพลังสร้าง
เออ
โรงซ้อม
เออ
เพราะว่ายามมันยามฝนดิ
อื
ครับ
ม
เอาแต่เป็นเป็นโดมหน่อยๆก็ยังไข่เพราะได้ลบฝนลบอย่างใด
เออๆเพิ่นก็ดีให้เนาะแฟนคลับ
ครับ
เอฟ ซี ก็ดาย จักแม่นโพดโพบักโมบักแตง
มืออื่นมืออื่นครับฝากพี่น้องนำนะครับซื้อบัตรจองตั๋วให้เพิ่นนำแน่
ค่ะ โอเค เอาฝากติล่ะฝาก
ครับฝากพี่น้องด้วยครับเด้อมืออื่นเด้อทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับผู้ใหญ่บ้านลูกไส้แม่ยาภาพนี่ล่ะ
อืม อือ ๆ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 
<laughs> เพิ่นสิมีคอนเสิร์ตร่วมพ้นร่วมพ้นคนเพชรลำเพลินเพื่อจะหาทุนสมทบทุนสร้างโรงซ้อม
ค่ะ เออเออๆโอ๊ย
นะครับโรงซ้อมของเพชรลำเพลิน
จักแม่นช่วยช่วยดีให้
ครับ
แฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลก
ครับ
อ่า ผู้ใดเพิ่นเหลือโตนสงสารผู้ใหญ่บ้านเลาก็บ่มีหยัง
ครับ
ก็คือว่านั่นล่ะ
ครับเนี่ย
เอา ช่วยไป
คือทีมงานทีมงานศิลปินมากก็คือมาซอยกันด้วยใจ
ค่ะ
นะครับเติมน้ำมันรถมาเองมาซอยกันเบิดนะครับบ่บ่มีว่าสิได้เงินได้คำบ่มี
เอ อๆๆดี ๆ ๆ ขอบคุณลูกเต้าขอบคุณทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับ
ครับผม ครับ
เอฟ ซี ทั่วโลกที่
ครับผม
มีน้ำใจมาช่วยซัปพอร์ต ช่วยอ่า
ครับ
เป็นพลัง
ครับผม
อ่า เป็นให้กำลังใจลูกเต้าซุผู้ซุคน แล้วก็ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน
ครับ
ให้หมู่เจ้าโชคดีร่ำรวย
สาธุ
สุขภาพแข็งแรง รวยแล้วก็ให้รวยหลายกว่าเก่าผู้มาช่วยเด
สาธุค้รับผม
อซุผู้ซุคนพี่น้อง
สาธุพี่น้องครับ
เอฟ ซี ก็ดาย พร้อมทั้งทีมงานนั่นล่ะ เอา
จ้า
ให้โชคดีร่ำรวยแล้วก็งานเข้าหลายๆ
ปังปัง
ป
สาธุเห็นละโงกยี่สิบโลให้เบิดได้เด้อมาในเด้อสา
ัง ๆ ๆ <laughs> มัน มันของจั่งซี้ผู้ใดก็อยากดอกคันเราแช่มาจั่งซี้มัน
ครับ
มันได้ขายอยู่ดอก
เพราะว่ามืออื่นจังสิไล่สดขาย
อืมๆได้
มันเหลืออยู่ยี่สิบกว่าโล
ได้ขายอยู่ดอกผู้ละโลสองโลมันก็หมดเออ
ครับ ตัวลังคนเพิ่นซื้อให้แม่ครัวแกงสู่กันกินจังซี่นะ
อืม อืมแม่นแม่นแม่นทีมงานเรา
แม่นก้อนหัวก้อนรั่วยังกินน้ำกันเลยจังซี่
เอ อ ๆ ๆแม่นแม่น มันเหลือจักถุงเกาะอยู่หั้น
ประมาณยี่สิบกว่าถุง
ยี่สิบกว่าถุง
เฮ็ดไข่ประมาณสี่ถุงครับที่ยัง
เออ ห่าเที่ยแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นเหมาให้เนาะเพิ่นเหมา
แม่นครับฝากช่องอีเมลนำนี่แหละเถ้าพี่น้องเห็นทักมาหาได้นะครับทักมาหาอาจารย์ร้อยก็ได้
ค่ะค่ะ คันผู้ใดมีน้ำใจไมตรีที่ว่าสิช่วย
จ้า
อยากมาเหมา เหมาให้ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินก็มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ
อืมอืมอืม ครับ ให้ทีมงานแดนเซอร์หมอลำ
ให้ลูกให้เต้า ทีมงานเขาได้อยู่ได้กิน
คอนวอย
จ้ะ
ครับ
เราก็ได้บุญได้กุศลช่วยแล้วก็ให้คืนไปหาหมู่เจ้าหลายเท่าร้อยเท่าพันเท่าพู้นล่ะ
จ้า ครับผม
ผู้อยากช่วยผู้ช่วยมาก็ดาย
สาธุ
สาธุ
สาธุครับ
เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าคุณนายแม่ก็เอาสิเอาอันนี้ไปไว้แบบร้อยลูกชายก็สิเมือ
ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว
จัดหนักจัดเต็มไปแล้ว เอา ได้มาก็จั่งมาว่าอีกเด้อ
ขอบคุณครับ ครับแม่ครับเดี๋ยวผมสิหาให้แต่เห็ดละโงกเหลือง
อ่าโอเค จั่งทักหาแม่ จั่งทักมาหาแม่ก็ได้
จ้าจ้าโอเคครับเอาแต่เห็ดละโงกเหลืองอย่างผม
โอเค แม่สิเอาเท่าใด เอาล้วนๆ มีแต่เห็ด อ่า พอตุ่มๆนี่เอาล้วนๆมาเลย
จ้าแม่นเฟซนี่บ่เฟซอีแม่นี่
ลวกมาพร้อม เออ สุภาพนามวงศานั่นแหละ
นี่
โอเคค่ะ
นี่ละทักมาแล้ว
ใช่ๆๆ อืม โอเคๆเอาคลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่เนาะค่ะพี่น้อง
โอเคครับแม่ครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคลิปคลิปเอ่อโอเคค่ะ
ไปเดี๋ยวครับเขาสำนักงานก่อนบัดนี้ ขอบคุณครับ